อีก เอา พี่เขาที่เหยียบเอา ดาวเขาที่เหยียบเอา ลุกขึ้น
เคยเลยพี่เคยเลย
พี่เขยได้นั่น มึง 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 ไม่ใช่เขาจะเอาแล้วโอ้
มันจะขึ้นได้เลย
ป้า
โอ้เลี้ยงเลยผมไม่ยากหรอกไม่ยาก
เอาขึ้นดู ขึ้น ฮึบ
ดูแต่เขากินเยอะ
หนึ่งสองสามโอ้โห
ทำอะไรพี่เขาเนี่ย ไอ้นอนเนี่ยไม่ใช่นอนเลยเฮ้า
นักเลงนักเลงตั้งพี่ตั้งน้องตัวนี้แม่ ดาวไปไม่เป็น
บอกว่ามันอยากให้นอน
เด้อโอ้ยอยากให้นอน
เออนอนเลยปะเนี่ย
นอนได้ครับ
เอ้า
โอ้ เอานอนลงลงลงดาวนอนลงมึง นอนลงมึงมึง โอ้ยทางหลังก็จะเลี้ยงน้องด้วยลำแข้งอันนี้ยังยันท้องน้อง โอ้ยโอ้ย ดาวหันหน้าสู่ลูก ไปว่าเป็นไปว่าเป็นไปว่าเป็น โจ คือซาแต่ว่า เดี๋ยวดาวสู่ขึ้นได้ เออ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 เดี๋ยวดาวสู่ขึ้นได้นั่น
กินนอนลง
โอ้ยใหญ่พี่นอนลง อันนอนว่าดาว ว้าซาเนาะ พี่สาวยังซาแล้วน้องซายังซาอีกเอา พี่เขาที่เหยียบเอาดาวเขาที่เหยียบเอาลุกขึ้น
เคยเลยพี่เคยเลย
พี่เคยได้นั่น มึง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  มึงมึงมึง ไม่ใช่เขาจะเอาแล้วโอ้
มันจะขึ้นได้เลย
ปาดขึ้นเลยนะ
ขึ้นได้แล้ว
แม่นบ่ เอาพูดพูดเห็นบ่น้องเฮ็ดอย่างนั้นอ่ะนอนลงนอนลงนอนลงนอนเล่นกับน้องมึงนอนลงเอานอนลงเอาเอานอนลงเออนอนลงเออจับลงจับเออจับลงจับเออจับลงเออจับลงจับ เพิ่มไหมเพิ่มเอานอนลงนอนลงจับเอานอนลง พยัน
ที่การนอน
โอ้โอ้โจโจ ขึ้นเลยนะ
ขึ้นได้เหรอ
พอพันตัวนี้แม่
เพราะว่าของแท้แล้ว
ของแท้แล้วบ่
เออ
พูดนะพูดนะพูดนะโอ้โหจู ป้าปะนั่นน่ะ ยะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยงูเขียวออกบ้านนี่
อยากกินนอนเนี่ย
โอ้ยายพี่นอน โอ้
พี่ไม่ยอมนอนพี่ยาก
พี่พยายามนอนยัน ว่าสิเลี้ยงน้องด้วยลำแข้งมาแม่นตัวนี้แม่ ผักกับคนนึงคือซาแต่ดาว เอาบัดนี้ดุดด่าเขาบัดนี้ ใส่มึงเล่นนักกันก่อนจะหน่อย โจ้ขาหลังมีอีก โจ้ โจ้
น่ารักเนาะ
จ้า
ป้าถูกหวยนะคะ
ตัวเดียว
ถูกตัวไหน
โอ้ดูดักดูดัก
15258
ไม่ว่าถูกหวยจะมาเล่น FC เหรอ
โอ้เลี้ยงเลยผมไม่ยากหรอกไม่ยากหรอก
เอาขึ้นดูขึ้น ฮึบ
ดูแต่เขากินเยอะ
หนึ่งสองสามโอ้โห เพิ่ม โอ้โห
มันก็นอนเลย
มันบนอน ยังไงพี่นอน
แน่
โอ้ยผ่านไม่ได้เลยเต็ม
โอ้ย เบาๆเพิ่มเบาๆลูก
น้องอะไรนะเดี๋ยว
น้องเพิ่มครับ
เพื่อพูนครับ
น้องเพิ่มน้องเพิ่ม ชายเพิ่ม
ใช่เพิ่ม
ลูกชายเพิ่ม
โอ้โห ฝึกไปดีเถอะว่ะ
อ้าวทำไม
เพื่อนอะ
น้องดาวไม่นั่นเหรอ
ฮะ
เขาเคยเล่นกันไหม
ไม่ครับเนี่ยดูโอ้โหเขาจะเป็นพ่อพันธุ์
เหรอ
ใช่
ไม่เพิ่งครั้งแรกใช่ไหมที่เจอกันอ่ะ
ใช่ครับ
จริงเหรอ
โอ้โห
อุ้ยทำไมเขา เก่งจังเลยอ่ะ
เออ
นะสุดยอดเลยอ่ะ
ปฏิโทพ่อพันธุ์ตัวนี้เมียฝึกมาดีแต่ว่าสร้างเจ้าเนี่ย
ป๋าหาไม่ได้ไป
สายเหลืองนะลูก
เพราะว่า
อ๋อไม่เป็นไรผมพักอยู่นู่นพักอยู่ปัตตามุง
ป้าดว่าจะฝึกไว้บ่แม่นตัวนี้เป้ยดาวยานมานี่เมีย
วันที่13จะไปทำบ้านตรงนี้แหละ
ดาวไม่ต้องกลัวลูก
ปัตตามุง
อนาคตลูกน้องจะ น้องดาวจะมีน้องแบบนี้ลูก <laughs> ที่แรกผมแม่ FC คงคิดเนาะว่า
ทางบ้านกระโพแล้ว
น้องดาวจะ เลี้ยงน้องด้วยลำแข้งนะครับวันนี้ก็ได้เห็นนะครับชายเพิ่มโอ้โหสุดยอดมาก
เพราะว่า ต้องดูแลเมียก็ไอ้ดังเลยขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ไหว
โอ้ดาวยาน นั่นดาวมาขึ้นนะลูก
ใช่
ยังกลัวนะกลัวช้างเด็กนะน้องดาว
เดี๋ยวนี้มันมียา
มาเลยครับพี่ ดาวเร็วๆลูกเร็ว
มันมียาสมุนไพรอ่ะ
โจ้โจ้ ปาดจะมาขักมาเนี่ยแต่ว่าอุตส่าห์เจ้า
แต่ว่า
นั่นน่ะไปสู่กับแม่เขาอีก
อยู่แต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์บ่อยนะโอ้หลุมมันเยอะ
เอาบัดนี้เอาคนหนึ่งมีง่าคนหนึ่งบ่มีง่าเอา
บริยานบริยาน
ย่านบ่
ทำงานหักเลย
โอ้ตำง่าหักว่าซั่นโอ้ยเจ้า
เออก็วันที่ 26
โอ้ยเจ้า
เดือนนี้ใช่ไหม
ครับ
จริงอ่ะ
ง่าเขาได้เพิ่มเอ้ย
ไอ้จริงเหรอ
จริง
อุ้ยเกิดวันเดียวกันเลย
เหรอ ไม่รู้เหรอ
อุ้ย26 เมษาเหรอ
ฮะ
26 เมษานะ
ใช่ยังไม่ทันมีเมยกเลยพรุ่งนี้อยู่เฉย
ดาว ต้องฝึกไว้ด้วยลูกเผื่อมีน้องแบบนี้ไง <laughs> ทีแรก FC คิดว่าจะน้องดาวจะเลี้ยงนะครับน้องด้วยลำแข้งนะครับวันนี้ก็ได้เห็นคลิปนี้นะครับ
พี่เคยไม่มาหาพี่เคย
โอ้โหไม่ใช่ธรรมดาเลย โอ้
เขาจะเข้ากันได้
พ่อควันบอกว่ามาหาพี่เขย
แสดงว่าน้องดาวอยากมีน้องนะเนี่ย
ใช่ครับยอมน้องไงใช่ครับ
เคย
อุ้ยเก่งอ่ะ
เพราะอันนั้นมิ่งก็ยอมเหมือนกันยอมตัวนี้
ยอมเหรอ
เพราะว่าช้างเขาส่วนมากเขาไม่ชอบ ทำร้ายตัวเล็กไง
เขารักเขารัก
เขารักไง
อ๋อ
ใช่ครับ
น้องดาวเนาะเดี๋ยวจะมีน้องแล้วนะ
อ๋อ น้องดาวจะมีน้องแล้ว
น้องดาวจะมีน้องแล้วนะ
ดูให้อยู่ว่า
เอามาว่าเพิ่มมาว่า
ดาวจะมีน้องแล้วนะ
แม่ก็ยัง
โอ้ยจะมาเก่งกับตัวใหญ่แต่ดาวเอ้ย วันนั้น
น้อง
มาหาพี่เคย
พี่เคยโอ้พี่เคยญาติพี่
เออ
เจ้า
มาดิเว้ย
อุ้ย
มาเล่นด้วย
โอ้ยจะมาแรงเสียบัดนี้ เพิ่มเอาเดี๋ยวให้ยายกิน เอา คือหายเถอะเอา
เดี๋ยวพี่เคยนอนพี่เคยคน
ยายพี่เคยนอน ก็ยันได้ดาว พุ่นอ่ะ โอ้โหขึ้น มันแต่บัดนี้
ตัวนี้นึกว่า
ที่มาอย่าสู่เถอะตัวน้อยซ้ำนั่นน่ะโตมีหอดขาหลังมาดิ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปโอหน้านะครับอันนี้เด็กก็เล่นกันนะครับทีแรก FC คิดว่านะครับน้องดาวจะน้องลำแข้งนะครับวันนี้ก็ได้คลิปนี้ก็แสดงว่าน้องดาวรักน้องจริงนะครับ เจ้า พ่อ ปาดสร้างเจ้าแม่น้องสุดยอดเถอะวะ
ไอ้น้องไอ้พี่น้อง
ขยายพี่นอนโอ้เฉียดป่ะนี่
พี่กับญาติน้อง
พี่ก็ยันน้อง โอ้ยอย่าไป เจ้า บ่กล้าเห็นน้องกันยังวะ
ตีคาถาไปเลย
ช่วยหน่อย เตะลัดไปเลยว่ะ โอ้แน่นอนว่ะ แสบทั้งพี่ทั้งน้องเลย อย่าไปเหยียบน้องดาวถึงน้อง น้องคนน้อยบ่ฮู้เรื่อง ได้เลี้ยงสายอยู่นะครับ อ่ะเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ